กระเป๋าสตางค์หัวกะโหลกจระเข้อีกหนึ่งบริเวณที่หายาก จริงๆต้นทุนคือสูงกว่าท้อง พี่ๆค่ะแล้วมีจำนวนน้อยกว่าท้องเยอะเลยนะคะอ่ะแต่ราคาในตลาดโลกอันนี้พูดจากใจราคาในตลาดโลกกับท้องอาจจะแพงกว่า แต่ความเป็นจริงบริเวณหัวหายากกว่าแล้วก็แพงกว่าค่ะพี่ๆอันนี้คือราคาในไทยนะ วันนี้น้องเอกเริ่มต้นนะคะที่บริเวณหัวกะโหลกก่อน ในคลิปวิดีโอนี้น้องเอกคือขนกระเป๋าซิปคู่จระเข้ซิปคู่ใหญ่เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใช้งานดีมาก มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ แต่เราจะเริ่มที่หัวก่อน บริเวณที่หายากที่สุด แต่ราคาจากน้องเอกก็คือถูกสุดๆเหมือนกัน พี่ๆขารุ่นนี้กว้าง 8 นิ้วสูง 4 นิ้วครึ่งหนา 2 นิ้ว บริเวณหัวเนี่ยปกติน้องเอกขายใบละ 3,000 เชื่อไหมคะว่า 3,000 มันเป็นราคาที่ถูกมาก ถูกมากจริงๆ ใครเห็นก็บอกว่าถูก แต่ราคาปัจจุบันน้องเอกจัดให้ในราคาพิเศษพิเศษ 1,590 บาท แล้วใบนี้คือหัวใหญ่ไม่ไหว หัวใหญ่มาก พี่ๆขา ต่อไป สีม่วง ถ้าพี่ๆชื่นชอบงานหายากมากๆ อันนี้พี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนหนึ่งตัวคือทำได้แค่ใบเดียวเลย อย่างเราเนี่ยเราก็มีแค่หัวเดียวเห็นไหมคะพี่ๆ ดูพี่ๆดูความยากของงานสิหนึ่งตัวมีแค่หนึ่งหัวเท่านั้น สำหรับบริเวณหัวมีให้ทั้งหมด3ใบ รุ่นนี้พี่เอาไปใส่โทรศัพท์มือถือสบาย พี่ๆขาเอาไปใส่เงินสดเยอะๆสบายมาก พี่ๆเอาไป ใส่บุ๊กแบงค์ใส่ตังเหรียญสบายเลยนะคะ ดูช่องใช้งานด้านในนี่ ช่องใช้งานด้านใน ใส่บัตร ใส่บัตร ใส่เหรียญช่องนี้ช่องซิปนะคะช่องนี้ใส่บุ๊กแบงค์ได้ โทรศัพท์ได้ เงินสดนี่เรียงตัวสวยล้วงเข้าล้วงออกง่ายเลย หนูเปิดตัวอย่างให้ดูใบหนึ่งนะอ่ะ 1,590 บาท สนใจแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงิน สามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิป เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่บริเวณต่อไป บริเวณต่อไปคือกระดูกกลางหาง ราคาพิเศษ เมื่อก่อนขายใบละ 1,900 บาทพี่ๆค่ะ เอาจริงๆ สินค้าก็หายากแล้วก็มีน้อย มีเท่าไหร่ก็ขายหมดตลอด 1,900 บาทหมดเกลี้ยงสต็อกไม่เหลือ ไม่เหลือ ราคาปัจจุบันล่าสุดอยู่ที่ใบละ 1,390 บาทเท่านั้นสีดำ 1,390 บาทสีน้ำตาล มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆค่ะของแถมนะ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญหนังวัวนะคะ แกะลายช้างไทยแลนด์ ของแถมก็แพงไม่ต้องห่วงไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ทำยากหายากกว่างานทั่วๆไป อันนี้คือเราแถมให้ตลอดต่อเนื่อง 8 ปีนะคะ จะเป็นหนังหลากหลายชนิดสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เท่าที่น้องเอ๋จะหาได้พี่ๆค่ะมาต่อกันที่สีม่วงบริเวณกระดูกกลางหาง พี่ๆดูความสวยของสี พี่ๆดูความสวยของสีว่าสวยขนาดไหน ต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้พี่ๆดูสีเขียวมรกตตอนนี้น้องเอ๋รับได้แค่สีละ 1-2 ใบ เป็นรุ่นที่ถ้ามีจะต้องคอยอัปเดตรีวิวให้พี่ๆได้ชมอยู่เรื่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมน้องเอ๋นะคะ อยากจะหากระโปรงกระเป๋า อยากได้กระโปรงกระเป๋า กระเป๋าสตางค์รุ่นไหนดี แนะนำหน่อย ถ้าต้องการใส่โทรศัพท์มือถือด้วยน้องเอ๋ขอแนะนำรุ่นนี้เลย ใส่เงินสดเยอะๆด้วย สะดวกมาก มีสายคล้องแขนนะคะ แล้วพี่ดูสายคล้องแขนยังเป็นหนังจระเข้เลยอะใส่วัตถุดิบให้เยอะมาก สีเหลืองค่ะ คือราคาแบบนี้ มีมากกว่าหนึ่งได้นะ วันไหนใส่เสื้อสีเหลืองถืออันนี้ ใส่เสื้อสีเขียวถือนี้ ใส่เสื้อสีแดงถือนี้ สีม่วงอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ บริเวณกระดูกกลางหาง สีชมพูมุกค่ะ สีชมพูมุกนะคะ สวยทุกสีเลยพี่ๆนะ กระดูกกลางหางด้วยมี7สีให้พี่ชมตามนี้ เห็นไหม ตามนี้เลย อยากได้สีไหน อยากได้สีไหนก็แคปภาพทักแชทได้ตลอดค่ะ ต่อไปบริเวณหนังท้อง หนังท้อง น้องเอ๋มีแค่ ขออนุญาต2สีสุดท้ายนั่นก็คือสีเทา แล้วก็สีแดงวาย ถ้าชอบแบบเรียบๆนะคะ 1,390 บาท พี่ๆคะชอบแบบเรียบๆหรือว่าชอบแบบหัวกะโหลกหรือว่าชอบแบบบริเวณกระดูกกลางหาง ท้องนี่ดูราคาท้อง 3,490นี่ซิปคู่ รุ่นเดียวกันพี่ๆดูสิรุ่นเดียวกันเนี่ย 3,490 ในเว็บไซต์บ้านเราเนี่ย เอาไปราคาพิเศษใบละ 1,390 บาท ชอบส่วนไหนชอบสีไหนทักมาได้เลยนะคะ รับรองว่าพี่ๆจะได้กระเป๋าสตางค์สวยๆหนังแท้ไปไว้ใช้งานอย่างแน่นอน ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ